ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Cabal Mobile อีกเช่นเคยฮะ หลังจากเปิดเซิร์ฟ 2-3 วันไปแล้วครับ ทุกคนน่าจะเวลตันกันแล้วก็ไม่เห็นมีกันอยู่นะฮะ แต่สำหรับสายฟรีคนไม่รีบครับ ก็ค่อยๆไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องรีบร้อน วันนี้ผมก็มีไกด์มาแนะนำครับ จุด drop item สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่รู้นะ บางทีอาจจะข้ามๆไปครับ สังเกตว่าตัวของเรานั้นสามารถขี่เป็นบอร์ดได้นะครับนี่ครับ เผื่อใครไม่รู้นะ ตรงนี้บอร์ดเนี่ยมันก็จะมีคุณสมบัติพิเศษก็คือบวก Defense บวกเลือด บวก Movement Speed ด้วยนะฮะ ก็สำหรับผู้เล่นเบื้องต้นก็อาจจะไปหาลอง drop มาใช้กันก่อนครับ การใช้งานก็ไม่ยากครับ หลังเราผ่านเลเวล 40 มาแล้วเนี่ย ก็ กดใช้ครับแหมก็จะเป็นลักษณะนี้ฮะ บอร์ดก็ค่อนข้างเท่ครับนี่ฮะ ไม่ต้องเติมตังก็มีบอร์ดขี่นะครับ แต่ถ้าบอร์ดเติมตังก็อาจจะเทพกว่า กดใช้อีกทีก็ออกไปครับนี่ครับประมาณนี้ ซึ่งถือว่าก็ของฟรีครับ ก็เอามาแชร์บอกๆต่อๆกันไปนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูจุด drop item ของตัวบอร์ดได้เลยครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ อย่างแรกครับทุกคนที่จะใช้ได้นะครับ ต้องมีเลเวล 40 ถึงจะมี skill เรียกบอร์ดออกมานะครับ แล้วก็ ต้องมาที่ map เมือง 50 นี้ก่อนครับ map ภูเขาไฟฮะแล้วก็ warp ไปตรงที่ GPS ตรงนี้เลยฮะ มุมตรงนี้ครับที่เมาส์วางอยู่ครับ พอเรา warp มาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพาไปตำแหน่งที่ มันมี monster เกิดนะฮะ เราก็อาจจะต้อง เดินย้อนมานิดนึงครับ นี่ฮะ ไหนๆก็มีบอร์ดแล้วก็ขี่สักหน่อยครับ เราก็ขี่มา ที่ท่าเรือตรงนี้ฮะซึ่งตรงนี้มันจะ drop ทั้ง บอร์ดแล้วก็ตัวผ้าคลุมนะฮะ แต่ว่าสเก็ตบอร์ดเนี่ยเราอาจจะต้องใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวรอให้คนนี้เขาตีไปก่อนก็ได้ขี้เกียจไปแย่งคนอื่นนะหรือว่าจะแย่งเลย เดี๋ยวเราย้ายแนวแล้วกันครับ ถ้าเจอผมตีเลยนะโอเคเนี่ย เดี๋ยวลองตีให้ดูครับ Phantom Fela ครับ ชื่อ monster นะครับ ถ้าใครข้ามๆไปเนี่ย ทีแรกอาจจะ drop แค่ผ้าคลุมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับผ้าคลุม G1 แต่ผูกมัด ID นะครับ ไม่สามารถขายได้นะ เอาไว้ใช้อย่างเดียวครับ เนี่ยเดี๋ยวลอง เก็บไปครับ เอาหลุด combo อีก อย่างเงี้ยเราได้เป็นผ้าคลุมมาครับ ผ้าคลุม G1 ซึ่งผ้าคลุมตอนนี้มันก็แจกกิจกรรมอยู่ก็น่าจะได้กันหมดทุกคนอยู่แล้วล่ะ แต่เผื่อใครอยากได้สเก็ตบอร์ดนะ เดี๋ยวลองดูฮะว่า drop จริงเปล่านะ ไปเรื่อยๆเลยครับ นี่ครับตัวที่2เองก็ได้ครับ drop ไม่ยากเลยนะ แล้วแต่ดวงด้วยมั้งบางทีเราตี10กว่าตัวก็ยังไม่ได้ครับ เนี่ยได้มาแล้ว board card ครับ สำหรับตัว monster ตัวนี้นะนี่ครับ ก็จะช่วยในเรื่องของ Defense พลังป้องกันนะแล้วก็ SP บวกอีก50 เล็กน้อยครับ ก็ดีกว่าไม่มีนะเผื่อบางใครมาทำ quest ตรงนี้มันต้องมี quest หนึ่งที่ให้เรามาทำอยู่แล้วครับ สำหรับใครที่บางทีได้ quest ไปแล้วแล้วข้ามไปเลยเนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้ครับตรงนี้ผมก็เลยเอามาแชร์ให้ฮะหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นใหม่กับคนที่ยังไม่รู้นะครับตรงนี้ ยังไงถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับchannel ของ SeaSonTH Studio ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับในคลิปหน้านะฮะ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ